หนึ่งได้คนหนึ่งเสียเลย
วางเสมอได้ไหม ไม่มีคำว่าเสมอหรอก
ด้วย
อิหร่าน
<laughs>
<laughs>
จะมารอดูกันนะเพื่อนๆ อุ้ย แบบนี้
ฉลองให้อิหร่าน
<laughs> แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับทุกคน
<laughs> บัวลอยไม่ใช่บัวลอย ลอยแก้ว
ตอนนี้เวลา 8:30 น.มีคนยังยิ้มได้อยู่ 1,000 บาท นี่แฮร์รี่เคนนะวันนี้
กลัว กลัวโต๊ะบอลโกงไหม
ส่วนอิหร่านนี่น่าจะเป็น นายแบบเอานายแบบมา เตะบอล นักเตะอิหร่านก็แบบมีแต่แก่ๆนะนี่คนหนุ่มพลังหนุ่มหนุ่มอังกฤษ นี่ หวานเจี๊ยบดิบอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ อร่อยไหม
หวาน อิหร่าน
หวานไหม เอาเงินมาไหมตุ๊บหน่อยตุ๊บหน่อย ตุ๊บตุ๊บ เอออะไรอย่างนั้น